สวัสดีค่ะ ชาว MRB ทุกคน วันนี้แอดพาทีมแม่บ้านบุกไซต์งานมาทำความสะอาดก่อนส่งมอบบ้านให้ลูกค้าค่ะ เห็นบ้านสวยๆ แบบนี้เลยปิ๊งไอเดีย เปิดรายการซีรีส์ใหม่ซะเลยกับ MRB ลองเทค พาทัวร์ไซต์งานแบบยาวๆ ไม่มีตัด ใครอยากดูภาพนิ่งแบบชัดๆ คลิกเข้ามาที่หน้าเพจเราเลยนะ EP 1 เริ่มเลยแอดถือกล้องถ่ายเองมือสมัครเล่นสุดๆ อาจจะสั่นหน่อยอย่าเพิ่งเวียนหัวกันนะทุกคน ไปค่ะ ทุกคนคะ เข้ามาปุ๊บแสบตาปั๊บ มันจ้าซะเหลือเกิน ดูพื้นสิคะ กระเบื้องเงาวับจนเห็นหน้าตัวเองเลยอะเงยหน้าขึ้นไปดูโคมไฟ หืม สวยตะโกน ส่วนผนังด้านนี้เขาเตรียมไว้แขวนทีวีค่ะ ตกแต่งด้วยหินกาบ ได้ feel ดิบๆ เก๋ๆ เท่ไม่ไหว เดินมาทางขวาจะเจอกับครัวฝรั่งค่ะ มุมนี้เอาไว้ทำอาหารเบาๆพอ ยำเอยสลัดเอย แต่อย่าเอาไก่มาต้มตรงนี้นะคะ แอดขอ <laughs> เดินต่ออีกนิดจะเจอประตูออกไปครัวไทยด้านนอก อุ๊ย ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะ ประตูเขามีช่องเล็กๆ ให้คุณลูกสมุน น้องหมา น้องแมวมุดเข้าออกได้ด้วย น่ารักมาก ออกมาปุ๊บเจอห้องเก็บของก่อนเลย ไหน ใครคิดออกบ้างว่าห้องนี้จะเอาไว้เก็บอะไรดี แต่ถ้าเป็นแอด แอดจะเอาไว้เก็บใจไว้ให้คุณนะคะ ถัดมานี่คือครัวไทยของจริงค่ะ เอาไว้ทำเมนูหนักๆจัดเต็ม จะลาบงัว ต้มนกกระจอกเทศ หรือเมนูเปิดพิสดารอะไรจัดมาเลยค่ะ <laughs> อุ๊ยนางเอกเดินผ่านกล้องด้วย ปะกลับเข้าบ้านกันค่ะ โอ้ยแสบตาอีกแล้ว กระเบื้องจะเงาไปไหนคะเนี่ย ทางนี้ห้องอะไรเอ่ย เฉลย ห้องอเนกประสงค์นั่นเองค่ะ จะทำเป็นห้องทำงานหรือห้องรับแขกเวลาเพื่อนมาค้างก็ได้นะ ส่วนทางนี้เป็นห้องน้ำค่ะ อันแน่ ใครลุ้นอยากเห็นหน้าแอดในกระจกยกมือขึ้น เอ้า ไม่ยกกันเหรอ งั้นแอดขึ้นเองก็ได้ <laughs> ขึ้นชั้น2ค่ะ ใครทายถูกว่าบันไดมีกี่ขั้น inbox มาเอารางวัลได้เลยนะ มาถึงชั้น2ห้องแรก ทาด้วยสีเขียวฟ้าทลายโจร โคมไฟก็ส่งฟ้าทลายโจร ห้องน้ำก็สีต้นฟ้าทลายโจร อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้มันช่องทิ้งฟ้าทลายโจร ยังไม่หยุดเล่นอีก ไหนใครทายถูกบ้างว่าช่องนี้เอาไว้ทำอะไร ยกมือขึ้น ไปต่อค่ะ ห้องนี้ห้องนอนอีกห้อง ทาด้วยสีเหลืองกล้วยน้ำว้าสดใสสุดๆ ข้างๆกันเป็นห้องทำงานเล็กๆ เอาไว้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และแล้วก็มาถึง Master Bedroom จ้า ผนังสีครีมละมุนตัดกับฝ้าสีม่วงคำรณ ชื่อสีเท่มาก ตกแต่งด้วยโคมไฟทรงวงแหวนแห่งดวงดาวอย่างล้ำ แล้วดูห้องน้ำสิคะทุกคน สวยมาก อ่างอาบน้ำใหญ่เบิ้ม แชร์กันแบบจุกๆไปเลยจ้า ปิดท้ายด้วยระเบียง บ้านหลังนี้ระเบียงยาววนรอบบ้านเลยนะ อุ๊ย เจอตัวประกอบอีกแล้ว บรรยากาศดีจริงๆค่ะทุกคน แอดไปก่อนนะ บ๊ายบาย